สวัสดีครับ มา ตอนเย็นมื้อเย็นวันนี้เล่น HIIT เล่น HIIT เพื่อสร้าง Endurance แล้วก็ burn น้ำหนักที่ดีด้วยแต่ว่าการเล่น HIIT เนี่ย ระวังเรื่องของการบาดเจ็บสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆนะครับ HIIT ก็ตามชื่อเลย เล่นแบบ ให้หัวใจมันทำงานถี่อยู่ตลอดเวลาเหนื่อยล้าแบบสะสมอะพักน้อยเล่นเล่นหนัก อันนี้คือวิธีการเล่น HIIT นะฮะ HIIT ก็มีหลายแบบนะแล้วแต่จะเล่นแบบไหนแต่ว่าอันนี้ก็จะเล่นเน้นที่ ขา เป็นหลักก็จะเล่นอยู่ประมาณ สิบนาทีเซตเดียว เวลา เล่น HIIT เนี่ยมันก็บางคนก็เล่น ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแบ่งเป็นเซตๆไป นะครับแล้วแต่ แล้วแต่ว่า ความแข็งแรงแล้วก็ต้องการที่จะเล่นเอาประมาณไหนนะครับ แต่ตอนนี้ผมเล่นเพื่อสร้าง Endurance แล้วก็ลดน้ำหนัก ลดน้ำในตัวน้ำในร่างกาย สวัสดีค่ะน้ำมนต์ มามา เปิดมือถือมามาเล่นเนี่ยเล่นพร้อมกันกับพี่เนี่ยมา <laughs> จริงๆท่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรครับมันเป็นท่า body weight นี่แหละการเล่น HIIT แต่ว่าเพียงแค่เอาความถี่แล้วก็จังหวะเข้ามาใช้เล่น นะครับก็เป็นการลดน้ำหนักแล้วก็สร้างความแข็งแรงไปในตัวได้ดีนะฮะสำหรับ สำหรับเทคนิคนี้ นะแต่ว่าเราต้องยืดกล้ามเนื้อให้มันดีหน่อยจะได้ไม่เจ็บหนัก เดี๋ยวจะเล่นประมาณสิบนาทีแล้วก็อาจจะเล่น เอ่อ เวทเทรนนิ่งต่ออีกเล็กน้อยครับเล่นต่ออีกเล็กน้อย ก็เดี๋ยวลองดู ยิงท่าก็หาจากอินเทอร์เน็ตทั่วไปก็ได้แล้วเอามาเรียง เล่น แต่ว่าแต่ละท่าที่จะเล่นก็จะเล่นอยู่ประมาณสี่สิบห้า สี่สิบห้าวินาที แล้วก็พักประมาณสิบถึงสิบห้าวินะครับสำหรับการเล่น นะ ก็ยืด warm up เพื่อ เพื่อเตรียมที่จะเล่น สวัสดีคนทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาไปลงใน YouTube ต่อนะ สำหรับการเล่น อันดับแรกก็ต้องยืดเหยียดก่อน ป้องกันการบาดเจ็บครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเราจะได้ใช้อยู่แล้ว รู้ตัว เมื่อเช้าลง tempo ไปแล้วตอนเย็นก็ต่ออีกนิดนึง วันพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้เวทไม่ได้อะไรมั้งดูก่อน นะครับไอ้ท่านี้ดีนะ ยืดสะโพกได้ดี มา เปิดด้วยท่าไฮนีครับ แต่ละท่าสี่สิบห้าวิหมดเลย ต่อไปก็ Mountain Skimble พักประมาณ สิบถึงสิบห้าวิอ่ะ มา ท่าต่อไปเรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ไม่ต้องเล่นรีบมาก เออ ลมจะแดก มา ด้านข้างครับ side plank จะได้ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้ จะได้เห็นว่ามันโดนตรงไหน แล้วก็เปลี่ยนข้าง ใจจะขาด ยืนจะล้มแล้วท่านี้ โอเค เนี่ยเป็น Russian twin Russian ก็ ใครลอยตัวไม่ได้ก็ตั้งเข่าอย่างนี้ ระดับหนึ่งก็ประมาณนี้ advance หน่อยก็อย่างนี้ มา เปลี่ยนทางกัน มา ตอนนี้ง่ายนี้ อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าลงเข่าต้องลงแบบ ให้มันขนานนะ ลงจะจับ มา ตาย อ้อ สวัสดีครับ อ่ะ ท่าคูดาว กระโดดตบ เหลืออีกสามนาทีสองนาที ไป ปิดด้วยสควอต ดูด้านข้างก็ได้ นี่ jumping squat นี่ มันก็จะจบสิบนาทีพอดี เรียบร้อย ลองเอาไปเล่นดู ตัว เหนื่อย ลองเอาเล่นดู <laughs> นี่เราใช้ cardio cool down โดยเล่น ท่า basic เป็นไหนหมดละ วันนี้ก็ได้ เบาๆห้าโล สี่สองสามโล ท่าที่แบบผมแนะนำมากเลยนะ ใครอยากจะเล่นแกนกลางลำตัว Russian Twin นะครับ แต่ใครอยากได้ช่วงบนแบบหัวไหล่ ก็ใช้น้ำหนัก จริงๆไม่ใช้น้ำหนักก็ได้ นะเวลาเล่นก็บิดนี้ ยกขึ้น วาง แค่นี้เอง เนี่ยยี่สิบที เซตหนึ่ง แต่ถ้าใครไม่ใช้เลย นะครับ ก็ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร นี่เรา ขาลอยบ้าง ลอยอย่างนี้ ปิด คลิกท่านี้ก็คือดูหัวไหล่ มองดูหัวไหล่ตัวเอง บิดไปด้านไหนดูหัวไหล่ด้านนั้น โอเค แล้วก็ ใช่ตัวนึงที่แนะนำคือ heel touch heel touch ก็คือแตะ นี่ก็คือเล่น side plank เหมือนกันครับ แก้ปัญหาอาการจุกเวลาวิ่งได้ แล้วก็เสริม core body ด้านข้างด้วย อันนี้ไม่ได้ HIIT แล้วนะ เป็น cardio <laughs> ธรรมดา เผาผลาญแคลอรี่เฉยๆ ก็คือลดน้ำหนัก ไม่ว่าจะเป็นเอา เอาน้ำในร่างกายออกหรือว่าเอาไขมัน ออกไปกับน้ำ นะครับ โอเค เดี๋ยวท้ายก็นอนไปเลย แล้วก็ ตั้งเข่าขึ้นนี้ แล้วก็สไลด์ด้านข้างครับโดยการยกยกตัวขึ้นนิดนึง แล้วก็ไปเอื้อมไปแตะ เอาลองสักสิบทีสามเซต เนี่ยหนึ่ง อ่ะผมสิบห้านาที เหลืออีกสองเซต สิบวิ เซตหนึ่ง ยิงท่านี้เวลาเราเราเรายกตัวขึ้นอ่ะมันจะกระตุกกล้ามหน้าท้องตรงนี้เนี่ยแค่นิดเดียว ก็คืออึ๊บเพียงแค่นี้ตอนสไลด์ที่จะไปแตะ โอเค แค่นี้ก็ เหนื่อยสุดยอดละ นี่ก็เล่นอย่างอื่นต่อ เช็ดพื้นก่อน มีแต่เหงื่อ มา ต่อไปก็เล่นขาจะเป็นสควอตแต่ว่า วันนี้จะเล่นไม่หลายเซตแต่ว่าน้ำหนักเยอะ ตามตามตามสูตรที่ผมใช้ก็คือ เวลาเราเราเวทเพื่อสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย เราจะเล่นน้ำหนักน้อยจำนวนเซตเยอะ เพื่อให้กล้ามเนื้อของเรามันไม่ได้ขยายโต เวลาเรากินโปรตีนถึงอ่ะ แล้ว แล้วเราเล่นน้ำหนักอ่ะ ไปทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยขยายได้คือพัฒนาไงมันก็เป็นข้อดีนะ ได้ muscle แต่สำหรับนักวิ่งอ่ะ muscle ที่ไม่จำเป็นอ่ะหนักตัวเปล่าๆดังนั้น สู้เอาไปเพิ่มน้ำหนักที่มันเป็นน้ำหนักที่ได้เอาไปใช้ในการซ้อมวิ่งหรือว่า พัฒนาในการวิ่งดีกว่า ดังนั้นเนี่ย ใครไม่อยากเล่นจำนวน เยอะก็เล่นน้ำหนักเยอะได้แต่ว่าอย่าเล่นจำนวนมาก เล่นเอารู้สึกว่ามันมันล้าก็พอ นะครับ พอความแข็งแรงถึงอ่ะ เดี๋ยวน้ำหนักมันก็เบาลงไปเองแหละ ตอนนี้ผมเล่น ยี่สิบ ยี่สิบห้ากิโล น้ำหนักเนี่ยบาร์เราๆยี่สิบห้ากิโล แต่ก็จะเล่นน้ำหนักไม่ได้มาก เอ้ยไม่จำนวนเซตไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ลงสควอตจนสุดนะคือเวลาเราลงอ่ะ เราจะอยู่เราจะอยู่ท่านี้ใช่ป่ะท่านี้เราก็จะย่อลงแค่ประมาณนี้ คือเราเล่นเอาแค่ช่วงนี้ก็พอ ไม่งั้นเดี๋ยวขาตรงนี้ใหญ่การเล่นสควอตน้ำหนักเหล็กเยอะขาใหญ่ได้แล้วพอตอนเราออกอ่ะให้มันลีนอ่ะ มันทำยาก นี่ก็จะเล่นอยู่ประมาณ ไม่เกินเจ็ดที นะครับเนี่ยก็จับนี้ แค่นี้เอง ไม่ได้เล่นเยอะ พอเจ็ดที ก็ใช้การคูลดาวน์เป็นแบบ ท่าอื่นแทน แล้วก็ค่อยไปยกใหม่ คือจะเล่นกี่เซตก็แล้วแต่น้ำหนักเยอะแต่ว่าอย่าเล่น อย่าเล่นต่อต่อเซตอะเยอะเกิน แล้วแต่ความแข็งแรงด้วยนะ แต่ท่านี้ผมชอบพิเศษ ในกล้ามเนื้อหัวไหล่ดี เนี่ย นี่คือเสร็จเซตหนึ่ง เดี๋ยวไปดัมเซตสองต่อ นี้แปด เซตต่อไปก็เก้า สิบ ก็ค่อยเพิ่ม ไปแลนมาแล้ว วิ่งเมื่อเช้า เรียบร้อย workout ประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วก็ cool down ประมาณห้านาทีสำหรับยืดเหยียด ประมาณยี่สิบห้านาทีอ่ะไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอก สำหรับการ สร้างความแข็งแรง เล่น Endurance อ่ะ เล่น HIIT เล่น HIIT เพื่อเอา Endurance แล้วก็ burn แค่นั้นครับ เดี๋ยวรอดูว่า สัปดาห์หน้าผมจะเอาน้ำหนักออกประมาณสองกิโล ก็น่าจะลีนลงไปอีก อันนี้คือผลพวงจากการที่ ไม่ได้วิ่งสองสัปดาห์ แบบไม่ได้ซ้อมในตารางเนี่ยสองสัปดาห์ อืม ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ก็ ดูย้อนหลังเผื่อคลิปลบก็ใน YouTube นะครับเดี๋ยวจะไปลงใน YouTube ไว้ดูย้อนหลัง นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ นี่ก็ cardio ไป เห็นปะ อ๋อนี่โอ้จะลง ที่เหลือก็ยืดเหยียดครับพอ พักผ่อนแค่นั้นเอง เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ